ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีทรงผมสั้นนะครับมาฝากนะครับ เป็นทรงอเมริกันนะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เริ่มฝึกเริ่มเรียนใหม่นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ก็จะใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับ จริงๆแล้วก็จะสามารถใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งขึ้นทรงได้เลยนะครับ แต่นี้ก็เป็นช่องสำหรับแนะนำนะครับสำหรับช่างใหม่ก็จะเริ่ม เรายังไม่ชำนาญมากนะครับ ก็จะเริ่มจากฟันรองเบอร์สองไปก่อนนะครับ ไถขึ้นตรงเลยนะครับ จนรอบศีรษะ ค่อยๆไถไปนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะสามารถใช้หวีกดเน้นก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกรอบทรงไว้นะครับ จะไถไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จจากเบอร์สองเราก็ต่อด้วยเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ความสูงก็ใช้ช่วงขมับนะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะไต้ขวัญลงมานิดหน่อยนะครับ ค่อยๆไถเหมือนเราเปิดขึ้นทรงเบอร์สองนะครับ ไถจนรอบนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ปัตเตอร์เล่นตัวเปล่านะครับ ไถเปิดเลยนะครับ ข้างล่างก็ให้ให้เกรียนไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมกับผมด้านบนนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ถ้ายังถ้าลองฝึกลองทำแล้วยังเป็นขอบอยู่ก็สามารถใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเก็บซ้ำไปเลยครับ อันนี้มันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์นะครับ อันนี้ผมก็จะไถเพลินๆนะครับ ให้ไปเชื่อมกันอัตโนมัตินะครับ ค่อยๆทำครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วนคลิปนี้ก็จะทำช้าๆนะครับ แต่ก็จะละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ศึกษาไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้หวีเก็บแนวเชื่อมนะครับ รอบศีรษะเลยครับ อันนี้ก็จะถือว่าเราได้เป็นการฝึกการใช้หวีไปในตัวเลยนะครับ จะหวีแบบไหนได้หมดนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนผมอย่างที่บอกนะครับ ก็ถนัดแบบมีด้ามมากกว่านะครับ เราฝึกใช้หวีบ่อยๆเดี๋ยวก็เริ่มคล่องเองครับ แรกๆผมก็ไม่ไม่คล่องนะครับเรื่องหวี ก็ใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นก็ตัดด้านบนออกนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆลานบินนะครับ แต่ก็จะไม่ได้เป็นลานบินนะครับ เพราะเดี๋ยวก็จะมาเก็บขอบเก็บอะไรออกอีกนะครับ สามารถตัดจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังได้ทั้งหมดนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัดเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับ เพื่อจะได้ดูความยาวนะครับ การใช้หวีเก็บด้านบนนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่ยังไม่คล่องมากครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่เก็บไล่เล็มไปเรื่อยๆนะครับ อย่างผมเองนี่ก็มีหวีหลายๆขนาดนะครับ บางทีต้องการออกให้มันนิดเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนจากหวีบางๆหน่อยก็เป็นหวีหนาๆนะครับ เหมือนตามคลิปนะครับ เมื่อเราเก็บด้วยหวีเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะมีเส้นมีส่วนเล็กๆนะครับที่มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้กรรไกรฟันนะครับ ใช้กรรกรรไกรฟันปลาค่อยๆไล่เก็บนะครับ ช่วงขอบนะครับ พอเราใช้หวีช้อนตักมันก็จะมีส่วนที่ ยาวๆเลยๆเกินๆมานะครับ ค่อยๆงับเลยครับ อันนี้ก็จะไล่เก็บแล้วก็เช็คดูที่กระจกแล้วก็ถามลูกค้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเก็บปลายด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับสำหรับทรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็นการ การแต่งด้วยมีดโกนนะครับ อันนี้มีบางเส้นที่ยังเลยๆอยู่ก็ใช้กรรไกรหนีบเลยครับ
ผมก็ชอบลองทรงไว้ยาวๆ แค่นี้ งอกไม่ต้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
พูดถึงดูร้อนเสียตังค์
ว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เริ่มฝึกเริ่มเรียนใหม่นะครับ
ใช้เองอะ
การฝึกตัดผมก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ต่างชาติ เช่าบ้านฝั่งตรงข้ามใช้เอง
ค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้นะครับ
ใช้จนเลื่อมเลยนะ
ดูจากช่อง YouTube นะครับ ที่ท่านต่างๆได้มีสอนไว้นะครับ
ดำ
แล้วก็ เพื่อเอามาเป็นแนวทางนะครับ ประยุกต์ใช้เป็นรูปแบบของตัวเองนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
การลองหวีนะตรงนี้อืม
ตัดของ ให้ขาว ซื้อเป็นซองซองยี่สิบบาทสัก ซองหนึ่งตัดแบบนี้สองครั้งมันกว่าจะหมด
หูหูดำเหมือนเดิม อืม